สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้ผมจะมารีวิวทำพิธียกเสาเอกด้วยตัวเอง ในวาระสร้างบ้านครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวการยกเสาเอกด้วยตัวเอง ในวาระก่อสร้างบ้านครับ เพราะว่าพิธียกเสาเอกเป็นพิธีที่จำเป็นต้องทำและสำคัญมากๆ เพื่อเป็นสิริมงคลในการก่อสร้างบ้าน ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเข้าอยู่ของผู้พักอาศัย อยู่แล้วจะได้ร่มเย็นสบายร่ำรวยเงินทองลาภยศสรรเสริญครับ ซึ่งผมก็ทำพิธีนี้ด้วยตนเองครับ โดยการซื้ออุปกรณ์ในการยกเสาเอกมาจากแอป Shopee ซึ่งค่อนข้างมีอย่างครบถ้วนและสะดวกสบายมากๆเลยครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด อุปกรณ์ทำพิธียกเสาเอก ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจที่จะยกเสาเอกด้วยตนเองแบบผม ก็กดลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ และผมก็หาสิ่งของมงคลในท้องถิ่นของผมมาร่วมทำพิธีด้วยครับ ซึ่งพิธีที่ผมทำเป็นพิธีที่เรียบง่าย และก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป ครับก่อนวันเริ่มพิธีให้เราเคลียร์หน้างานให้เรียบร้อย และผูกต้นกล้วยกับต้นอ้อย ไว้ที่เสาเอกและเสาโท เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการเริ่มทำพิธีในวันรุ่งขึ้น ครับมาแล้วครับและนี่ก็คือชุดทำพิธียกเสาเอกชุดใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากสายสิญจน์ม้วนใหญ่ 200 เมตร เมล็ดพืชมงคล 5 ชนิด พลอย 9 สี ชุดเจิม ได้แก่น้ำมันจันทร์แป้งล่ำ สีผึ้งปิดทองคำเปลว พร้อมทองคำเปลว 3 แผ่น และแผ่นทองเงินนาค ผ้า 3 สี ได้แก่สีแดง สีเหลือง สีเขียว อันนี้คือข้าวตอกนะครับ ห่อมาอย่างดีเลย ชุดธูปเทียน 1 ชุด และนี่ก็คือไม้มงคล 9 ชนิดครับ พร้อมข้อมูลชื่อและคุณสมบัติความเป็นมงคลต่างๆ สายเสกมงคล ผ้าขาวม้า 1 ผืนสำหรับพันเสา พวงมาลัย 7 สีสำหรับคล้องเสาครับ และนี่ก็คืออิฐมงคลครับ เมื่อเปิดออกมาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ประกอบด้วยอิฐสีเงิน สีทองและสีนาค พร้อมสลักอักษรมั่งมีสีสุข รากฐานมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองครับใน1ชุดมีเท่านี้สำหรับยกเสาเอก หากใครจะยกเสาโทด้วย ก็สั่งอีกชุดหนึ่งได้เลยครับ เสาโทกับเสาเอกเหมือนกันครับ ราคาอยู่ที่ชุดละ 469 บาทสำหรับผมจะเน้นไปที่เสาเอกครับ เสาโทก็จะจัดน้อยลงมาหน่อย และผมยังหาสิ่งของมงคลเพิ่มเติม ในท้องถิ่นของผม ได้แก่ใบเงินใบทองใบนาค ดอกบัว แก้วแหวนเงินทอง ดอกไม้ต่างๆ เอามาผสมกับข้าวตอก และเพิ่มผ้าขาวม้าสำหรับเสาโท พวงมาลัยดาวเรือง และน้ำมนต์ครับ เราเริ่มพิธีตั้งแต่เช้ามืด และนี่ก็คือโต๊ะบูชาพร้อมอาหารคาวหวาน 9 ชนิด เราเริ่มจากการโยงสายสิญจน์จากโต๊ะหมู่บูชาไปยังโต๊ะสังเวย เวียนไปทางด้านขวา ล้อมรอบบริเวณก่อสร้าง เข้าสู่เสาเอก ให้ทำก่อนเลิกยกเสาเอกพอสมควรสำหรับเลิกที่เราหามาคือ 9:09 น.ผมเริ่มโยงสายสิญจน์ตั้งแต่ตี 5เลยครับ ลูกชายผมก็ตื่นแต่เช้ามาร่วมงานด้วย
กา
ครับ
โอ้
เออ
พอได้เวลาอันสมควรเราจึงเริ่มจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา อธิษฐานเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล กราบพระรัตนตรัย3 ครั้ง จุดธูปเทียนที่โต๊ะสังเวย อธิษฐานให้เทวดาคุ้มครอง และกล่าวบทสังเวยเทวดาครับ ซึ่งคำกล่าวและขั้นตอนพิธีการ จะอยู่ในชุดเสาเอกที่เราสั่งซื้อมาครับ จากนั้นปักไม้มงคล9 ชนิดที่ก้นหลุมเสาเอก โดยปักวนขวาตามลำดับจะมีภาพประกอบดังนี้ครับ โดยตอกจากหมายเลข1จนถึงหมายเลข9ให้ดูทิศและชนิดของไม้ให้ดีนะครับ จะได้ถูกต้องและเป็นมงคล รูปภาพนี้จะมีในชุดที่เราสั่งซื้อมาครับ จากนั้นนำอิฐทองเงินนาคมาวางที่ก้นหลุม พร้อมด้วยแผ่นทองเงินนาค วางพลอย9 สีบนแผ่นทองเงินนาค
เอ้า
ตามด้วยแก้วแหวนเงินทองที่เราเตรียมมา
เสาอยู่ตรงนี้แม่
จากนั้นโรยด้วยเหรียญเงินและเหรียญทอง ตามด้วยใบเงินใบทองใบนาคครับ
ร่มเย็นเป็นสุขนะ มั่นคงแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน
เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราไปทำให้เสาโทบ้าง เสาโทเราทำน้อยลงมาหน่อย หรือใครจะจัดเต็มก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก ผมใช้เพียงใบทองนาคเงิน และโรยด้วยเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญนาคครับ จากนั้นโปรยทรายเสกที่หลุมเสาเอกและเสาโท จากนั้นพรมน้ำมนต์ที่หลุมเสาเอกและเสาโทเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ครับจากนั้นผสมน้ำมันจันทร์กับแป้งล่ำเพื่อจะทำการเจิมเสาเอกเสาโทใช้น้ำมนต์เป็นส่วนผสม คนให้เข้ากันครับ จากนั้นทำการเจิมเสาเอก และทำการเจิมเสาโทเป็นลำดับถัดไป จากนั้นทาขี้ผึ้งเพื่อปิดทองคำเปลวโดยเริ่มจากการปิดทองเสาเอกเป็นอันดับแรกครับและเสาโทตามลำดับ ทำการผูกผ้าสามสีที่เสาเอก ผูกให้สวยมัดให้แน่นครับ จากนั้นพันด้วยผ้าขาวม้า คล้องด้วยพวงมาลัย7สี จากนั้นเราก็พันผ้าสามสีและผ้าขาวม้าให้กับเสาโทเช่นเดียวกับเสาเอก พันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้งเสาโทและเสาเอก สวยงามมากๆเลย จากนั้นเราก็โปรยข้าวตอกดอกไม้และเมล็ดพันธุ์ธัญพืช5ชนิด ลงในหลุมเสาเอกและเสาโท จากนั้นเราก็รอเวลา 9:09 น.เพื่อทำการยกเสาเอก และเพื่อความเป็นสิริมงคลผมได้เปิดบทสวดชัยมงคลคาถาพาหุงมหากา
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
และเมื่อได้เวลา 9:09 น.ถึงเวลายกเสาเอกและเสาโทให้ผู้ร่วมพิธีช่วยกันยกเสาเอกจนตั้งเรียบร้อย ตามด้วยเสาโท โห่ร้องเอาฤกษ์เอาชัย3ครั้ง
เอาโหได้โอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย
รวยรวยรวย มีสุข ร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรง มีสติให้ทุกคนมีสติแล้วก็มีสตังค์
ครับ
มีสติมีสตังค์
รากฐานมั่นคง
อยู่บ้านหลังนี้มีแต่ความสุขความเจริญนะ
ครับ
พูดและอวยพรในสิ่งดีๆหลังจากตั้งเสาต่อมาเราก็ยกเสาโทต่อเลยครับ จากนั้นให้พรมน้ำมนต์และโปรยดอกไม้และเหรียญจำนวนหนึ่งให้ทั่วบริเวณก่อสร้างและให้ท่องพุทโธหรืออิติปิโสขณะทำการโปรย และให้ผู้ร่วมพิธีร่วมกันเก็บเหรียญที่โปรยเพื่อเป็นเงินก้นถุงเพื่อความเป็นสิริมงคลครับเป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นก็ทำการก่อสร้างต่อได้เลยครับ ครับบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบ้านที่ผมทำพิธีขึ้นเสาเอกด้วยตัวเองและครอบครัว ครับเป็นยังไงบ้างครับกับพิธียกเสาเอกด้วยตนเองหากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนครับครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดอุปกรณ์ในการทำพิธียกเสาเอกไว้ใต้คลิปวีดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆจะยกเสาเอกด้วยตนเองแบบผมก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคาและรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับครับหากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราคือเพื่อนกันครับเพราะว่า channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแต่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย